มาเที่ยวแม่ฮ่องสอนก็อย่าลืมมาวัดเก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ ซึ่งวัดก้ำก่อเนี่ยมีสถาปัตยกรรมที่งดงามไม่แพ้วัดอื่นเลยล่ะค่ะ โดยมีลักษณะพิเศษก็คือมีหลังคาคลุมทางเดินตั้งแต่ซุ้มเดินทางเข้าไปสู่ศาลาค่ะ ก้ำก่อภาษาไทยใหญ่แปลว่าดอกบุญนาคนะคะ ตามประวัติว่าวัดนี้เนี่ยสร้างขึ้นมาวันที่ 22 มกราคม 2433 ค่ะเจ้าอาวาสรูปแรกของวัดนะคะ นามว่าครูบาเฒ่าค่ะ เป็นชาวไทยใหญ่อพยพมาจากเมืองเชียงทองค่ะ เป็นผู้ริเริ่มสร้างวัดนี้ขึ้นมาค่ะ โดยชาวบ้านทั่วไปขนานนามท่านว่าตุ๊เจ้าเชียงทองค่ะ ออกเสียงตามภาษาพื้นเมือง หมายถึงพระที่มาจากเมืองเชียงของนั่นเองค่ะ วัดก้ำก่อมีลักษณะทางสถาปัตยกรรมแบบไทยใหญ่ผสมพม่าค่ะ คือมีการสร้างวัดโดยฝีมือช่างชาวไทยใหญ่ที่ได้มาอาศัยและศรัทธาวัดนี้ค่ะ ก้ำก่อมีสิ่งปลูกสร้างที่โดดเด่นก็คือซุ้มประตูทางเข้าศาลาการเปรียญนะคะ หรือที่เรียกว่าสางวางค่ะ เอกลักษณ์ทางสถาปัตยกรรมอาคารในทางพระพุทธของจังหวัดแม่ฮ่องสอนตามแบบฉบับไทยใหญ่นะคะ มีเฉพาะวัดเท่านั้นไม่มีในอาคารบ้านเรือนของประชาชนทั่วๆไปค่ะ ในสมัยก่อนเนี่ยชาวบ้านจะนิยมถอดรองเท้าเข้าไปในวัดนะคะเชื่อกันว่าถ้าหากสวมรองเท้าเข้าไปนอกจากจะไม่เคารพสถานที่แล้วเนี่ยเวลาเดินออกจากวัดเนี่ยอาจจะมีเศษหินเศษทรายติดรองเท้าไป ซึ่งถือว่าบาปมากๆเลยล่ะค่ะซึ่งข้างหน้านะคะ โดดเด่นด้วยสิงห์คู่ค่ะศิลปะไทยใหญ่สองตัวยืนขนาดซ้ายขวาค่ะ เราเดินเข้าไปในโบสถ์นะคะ ก็จะพบกับของเก่ามากมายค่ะ รวมถึงธรรมาสน์ซึ่งแกะสลักลวดลายวิจิตรบรรจงประดับประดาด้วยกระจกสีสวยงามมากๆเลยล่ะค่ะ ภายในโบสถ์นะคะ จะมีพระพุทธรูปเก่าแก่ศิลปะไทยใหญ่ผสมผสานพม่าค่ะ ซึ่งมีความสวยงามและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว นอกจากนี้ยังเป็นสถานที่เก็บรักษาตำราประวัติศาสตร์ที่เขียนด้วยภาษาไทยใหญ่ ซึ่งหาชมได้ยากมากๆเลยล่ะค่ะ จากพระอุโบสถนะคะ เดินเลี่ยงลงมาด้านซ้ายมือนะคะ เราจะเห็นภาพไม้แกะสลักลงสีค่ะคล้ายจะเป็นเรื่องพระเวสสันดรชาดกหรือชาดกอื่นๆ ไม่ก็พุทธประวัติฉบับไทยใหญ่นะคะ ภาพชุดนี้นะคะได้มาจากร้านขายของเก่าค่ะที่อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่นั่นเองค่ะต้องบอกว่าวันนี้นะคะ สวยงามมากๆเลยล่ะค่ะ ใครที่มาแม่ฮ่องสอนนะคะ ต้องแวะมาที่วัดก้ำก่อให้ได้เลยนะคะ ทางมาวัดนี้ก็ไม่ยากเลยล่ะค่ะ ขับผ่านอนุสาวรีย์พญาสิงหนาถราชาเจ้าเมืองแม่ฮ่องสอนนะคะ มาทางขวามือเรื่อยๆ ก็จะเจอกับวัดนี้ละค่ะ นี่นะคะ อยู่ตรงข้ามวัดพระนอนเลย ซึ่งวัดพระนอนนะคะ สามารถเดินขึ้นบันไดไปที่วัดพระธาตุดอยกองมูได้อีกด้วยค่ะ แนะนำเลยนะคะ มาที่แม่ฮ่องสอนต้องห้ามพลาดเป็นเด็ดขาดเลยค่ะ สวยงามมากๆ